สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับงานเคลม เอ้ยหัวจะปวด บอกลูกค้าแล้วว่าให้เช็คฟิวส์ก่อน ลูกค้าก็บอกว่าเช็คแล้วไม่ขาด เบื้องต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเริ่มแรกกันเลย เปิดสวิตช์ on ตอนนี้ต่อข้างขวา ต่อสัญญาณแล้วต่อสายลำโพงแล้วนะครับ เอาโอเคมาเร่งสัญญาณปุ๊บ สัญญาณออกแล้วครับ วี ยู ขึ้นนี่ก็คือ มี output ไปหาลำโพงแล้วนะครับ แต่ว่าที่นี้ก็คือทำไมมันไม่ดัง เดี๋ยวเราพามาดู ฟิวส์ข้างหลังแท่น เบื้องต้นน่าจะเจอลูกค้าสายโหดมา ฟิวส์เนี่ย มองกล้องเห็นไหม มองเนี่ยมันไม่มันไม่ขาดนะครับ เห็นไหมมองมันไม่ขาด แต่พอใช้มิเตอร์วัดแล้วมันค่ามันไม่ขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างเย็บจับหน่อย เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ดูดูมันไม่ขาดนะ เห็นไหมครับ แต่พอเราวัดมันไม่ขึ้น ตั้งยานวัดโอห์มมันไม่ขึ้น เนี่ย ก็คือสาเหตุน่าจะเกิดจากขั้วมันละลาย ขั้วละลายนี่เกิดได้หลายสาเหตุระหว่างหลวมแล้วก็แบกโหลดเกินนะครับ แต่ฟิวส์ตัวนี้ สามสิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์น่าจะขาดขาดตรงขั้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวให้ดูฟิวส์ตัวใหม่ ฟิวส์ตัวใหม่ มันจะถ้าวัดค่ามันจะขึ้นนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้วัดค่าไม่ขึ้น เพราะว่ามันขาดขั้ว เอ่อ อ่า ตัวนี้ก็ สามสิบ แอมป์เหมือนกัน อ่าโอเค มาให้ดู สามสิบ แอมป์ อ่า เนี่ย เราวัดให้ดูเลย เนี่ย ถ้าเราวัดค่ามันจะขึ้นเอาให้ดูมิเตอร์ด้วย เนี่ย ถ้าปกติมันจะขึ้นแบบนี้ ตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกันเลย ไปไหนแล้วช่างเอฟไปไหน เอามาให้ดูหน่อย อ่า เอามาเทียบกัน
คนละตัว
ไม่ไม่ตัว ตัวเมื่อกี้ไหม
ที่
ที่มันใช่ป่ะนี่ ตายแล้วป่ะนี่เบิ่งอยู่เบิ่งยาหันป่ะนี่ชิบหายแล้ว อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ เนี่ย ตัวนี้วัดวัดไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยวัดขึ้น สรุปว่าฟิวขาด โอเค รู้เรื่องกระเบื้องร้าว เดี๋ยวใส่ฟิวตัวใหม่
เอาคลิปยาวเลย
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาคลิปมันยาวเกิน
ใส่ฟิวตัวใหม่เข้าไปแล้ว เสียงมาครบ
อันนี้ ข้างขวาเอาย้ายมาข้างซ้ายกดพาราเรล แท่นไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่ฟิวขาดลูกค้าก็ส่งมาให้ซ่อม เฮ้ยหัวจะปวด
โอเคครับ
โอเคครับก็ดูแล take care กันไป นะครับแต่ ขอนิดนึงนะครับ ก็ถ้าได้แท่นไปใช้งานก็กรุณารีวิวให้ด้วยนะครับไม่ใช่มาบ่นให้แต่ตอน แท่นมีปัญหานะครับแท่นมีปัญหาผมก็ take care ดูแลอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ต้องดูตามหน้างานว่า สะดวกตอนไหนได้ตอนไหนตามคิวนะครับ ท่านเร่งผมก็เร่งให้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูตามหน้างานนะครับคนไหนมาก่อนก็ได้ก่อนคนไหนมาหลังก็ต้องรอคิวนะครับไม่ใช่ว่าเอออาจะเอาจะเอาอย่างเดียวก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับคนอื่นเขาก็รีบเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เรารีบคนเดียว ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่รีบนะครับรีบให้ทุกคนแต่ว่าก็ต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปว่า บางเคสอะไรไม่มีก็ต้องรอนะครับบางเคสอะไรมีแต่ยังทำไม่ได้ติดปัญหาบางทีช่างก็มีธุระนะครับ ก็ต้อง ดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับใช้งานอยู่ก็รีวิวให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่มาหาช่างแต่ตอนมีปัญหานะครับตอนใช้งานก็กรุณารีวิวให้ด้วยนะครับโอเคจัดไปครับจัดไป